รัฐวัฒน์จัดให้
ไปคิดถึงมาก คิดจะไม่มีสติอีกแล้วตายแล้ว
พอ
ระวังน้องก่อน ตายแล้วหน้าสวยสู้หมอน้องนุ่นยังไม่ได้
สีผม
โอเคเนาะ
อ่ะ
ไปนะ
ยอดมาก
อยากให้พี่ผู้บริหารพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะวันนี้ประทับใจมากด้อมซนๆมาแบบเอาจริงคนญี่ปุ่นตกใจมากไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
บอกว่าพลังของแฟนคลับสุดยอดจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเลือกไม่ผิดที่เอาสองคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าจริงๆจุดเริ่มต้นที่เลือกน้องซีกับน้องนิวเพราะอะไร
อ๋อจริงๆเราเคยไลฟ์กันมาก่อนค่ะเคยให้น้องซีกับน้องนิวไปไลฟ์ที่เป็นสตูดิโอเนาะแล้วก็เชิญแฟนคลับมาแล้วรอบนั้นมีคนมาร่วมเป็นพันทั้งที่เราเอาแค่20คน
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอ้สองคนนี้ กำลังของแฟนคลับแล้วก็ด้วยตัวน้องเองด้วยความน่ารักของทั้งน้องนิวและพี่ซีเนาะของเฮียเนี่ยก็เลยเหมาะกับแบรนด์ด้วยค่ะก็เลยเลือกทั้งสองคนมา
ค่ะ อย่างผู้โชคดีรายแรกวันนี้เกินคาดไหมคะ
สุดมาก
ตกใจปึ้งในมือไหมครับ
เออ
อะไรเอ่ยตอนแรกเรานึกว่า
ตกใจครับผมตกใจเลย
เรานึกว่าแบบเขาไปปริ้นอะไรมาหรออ๋ออันนั้นคือของเราหรอที่เราทำไปตกใจมากน่าจะ400ชิ้นนะคะที่เขาซื้อไป
จาก เออเออ
ประมาณ190,000คำนวณไว้
น่า อุ้ยตายขอบคุณมาก
พูดถึงผลิตภัณฑ์ของเรา
ด้วยความที่มี8รสชาติแล้วก็ของเด็ก2รสชาติเป็นยังไงบ้างครับผม
8 ค่ะก็จริงๆMONDAHMIN เนี่ยที่ญี่ปุ่นนะคะไม่ได้มีรสชาติเยอะขนาดนี้แต่ว่าเรามีงานวิจัยมาว่าในคนไทยเนี่ยชอบหลากหลายมีความหลากหลายมากก็เลยทำทั้ง8แบบออกมาให้เหมาะกับทุกคนค่ะรวมทั้ง ของ kids ด้วยของเด็กนะคะแล้วก็มีอีก2รสเป็น mixed berry กับเกรปฟรุตก็มีเหมือนกันอันนั้นก็สามารถส่งชิ้นส่วนร่วมได้นะคะอย่าง8แบบที่น้องนุนิวเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นคาวาอี้เนาะของพี่ซีก็จะเป็นเทสซาคูนะคะ2อันนี้ก็จะเป็น2ตัวที่ขายดีที่สุดของMONDAHMIN ค่ะ
ประสบการณ์ในการที่แบบว่า ใช้งานก็จะต่างกันไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างคาวาอี้เนี่ยก็จะหวานหวานแบ๊วๆน่ารักอย่างของพี่ซีก็จะมีความสดชื่นแล้วก็รุนแรงนิดนึงแต่ว่ายังอ่อนโยนไม่แสบปาก
อ่ะน้องนิวรีวิวความคาวาอี้หน่อย
รีวิวความคาวาอี้เหรอครับ นี่ไงวันนี้ใส่ชุดมาเลย
อ๋อ
ดูคาวาอี้สีชมพู
อ่า
เหมือนขวดMONDAHMIN เลยครับ
มันมีความจำเป็นกับเรายังไงบ้างกับเนี้ยบ้วนปาก
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วด้วยครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแปรงฟันอย่างเดียวเพียงพอแล้วแต่ผมว่าไม่ครับผมรู้สึกว่าแปรงฟันมันสะอาดก็จริงแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงขนาดนั้นครับไม่ทั่วถึงเท่าเวลาเราบ้วนปากแล้วน้ำแทรกซึมเข้าไปตามจุดนู้นจุดนี้จุดต่างๆในซอกในร่องปากช่องปาก
<laughs> พี่ซีครับพี่ซีครับความจำเป็นในการที่แบบต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
ครับ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้าง
อ๋อ อย่างที่หนูบอกเลยเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันสะดวกด้วยครับเราไม่ต้องพกแปรงฟันยาสีฟันอะไรเงี้ยเราก็พกน้ำยาบ้วนปากมีทั้งแบบขวดเล็กขวดใหญ่ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่บ้วนปากเรารู้สึกสดชื่นด้วยครับผมแล้วก็
อ่า
ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าไม่ชอบไม่แสบปาก เพราะว่าเราเคยใช้แบบนานมากแล้วมันแสบปากเพราะเรากลั้วปากเราก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันฮะอันนี้แบบว่ากลั้วก็เป็นสูตรอ่อนโย ไม่แสบปากเรารู้สึกดี
อย่างที่บอกเมื่อกี้มีผู้โชคดีไปแล้ว3ท่าน เหลืออีกเท่าไหร่นะ17 ไม่มีไปแล้วหนึ่งท่าน
จะมี งาน
แค่
เหลือประมาณ19ท่าน
ได้
19 ท่านค่ะ
กิจกรรมมันเป็นยังไงบ้างกับคนที่จะไปญี่ปุ่นกับซีนุนิว
มีอีก 19 ท่านนะคะ แบ่งเป็น 2 part part แรกเป็น Top Spender 9 ท่านนะคะ ซื้อที่ร้านค้าไหนก็ได้ที่มีสินค้าMONDAHMINมีใบเสร็จเอามาลงทะเบียนผ่านหน้า Facebook จะมีรายละเอียดอยู่ 9 ท่านนะคะ ที่มียอดซื้อสูงสุดได้ไปเลยทันที แล้วก็อีกอันนึงหลังจากซื้อแล้วตัวขวดMONDAHMINนะคะ มีไหมเอามาไหม
โอ้ยมีขวดอยู่ตรงนู้นดึงขึ้นมาเลยค่ะ
ขวดขอขวดนะคะ insert ขวดค่ะ
insert เลย insert พูดถึงขวดต้องมา
วันนี้สักคนไหน
สินค้าต้องเข้าค่ะตอนนี้
สีนี้คัดค่ะเริ่มใหม่
ทีนี้
ขอเป็นสีชมพู
สีนี้ไม่มาสักที
พูดไปก่อนค่ะตอนนี้พี่อาร์ลบ
เริ่มอยู่
ยังไงยังไงนะคะยังไง
ยังไงกำลัง
ก็คือตัวขวดนะคะเอาฉลากอันนั้นค่ะ
มา อ่ะค่ะ อ่ะย้ำอีกทีตัวขวด
ขวดมอนดามิน
มอนดามินย้ำอีกที
เวลาฉลาก
ย้ำอีกที ตรงนี้นะคะ กรีดมันออกมาค่ะอย่ากรีดหน้าน้องนะกรีดตรงนี้มันออกมานะคะ
เอากรีดมันออกมากรีดมันออกมา
เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลส่งไปรษณีย์มาค่ะ ตู้ปนส99
จะจบแล้วพรุ่งนี้สี่
ถือได้สองสีเลย
เดี๋ยวได้ส่งสี่
สดๆเลย
ค่ะ แล้วส่งมาที่ตู้ปน9ปนส99พลับพลาชัย10100นะคะ ส่งมาได้ตั้งแต่ 24 สิงหาถึง 30 พฤศจิกายน แล้ว 10 คนที่ส่งมาจะได้ไปกับพี่ซีและนุนิวแบบ exclusive มากๆไป เครื่องบินลำเดียวกันเลย ไปแบบเที่ยวด้วยกันเจอกันตามสถานที่ต่าง
ซึ่งแนะนำให้ไปกรีดที่บ้านไม่ได้กรีดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคือซื้อก่อน
ๆไม่ควรนะคะ
ซื้อก่อน
ไป
ก่อนโอเค
กรีดกันซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นะ
ถ้า เราจะไม่ไปประกันตัวอยู่ที่
อ๋อไม่ประกันตัวด้วย
ใช่
อยากให้ซีกับ
โนเนลฝาก
นิว เราเป็นไกด์พาไปทัวร์แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์จ้ะ
ชวน
ครับผมก็ฝากน้ำยาบ้วนปากMONDAHMINด้วยนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ทางMONDAHMINให้โอกาสให้เกียรติผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้นะครับ ก็ บอกเลยว่าMONDAHMINถ้าลองใช้แล้วจะติดใจแน่นอนครับ อย่างที่ โมนิวบอกครับว่ามี 8 สูตรเลยให้เลือกนะครับ มีเยอะมากสำหรับคนไทยที่ค่อนข้างชอบความหลากหลายครับ อย่างผมก็แนะนำนี่เลยสูตรคาวาอี้ครับเพราะจะมีกลิ่นผลไม้ด้วยที่สำคัญบ้วนแล้วไม่แสบปากแน่นอน
พี่ซี ครับผมจริงๆก็ฝากทุกสูตรเลยครับผมก็สูตรนี้ผมก็ชอบ Extra Cool นะครับผมแบบเท่ๆหอมๆนะครับผมแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากMONDAHMINด้วยนะครับผม
อินเสิร์ตนิดนึง
ถือ insert ค่ะ
ถือ insert ค่ะ
ผู้บอลถือแต่ผู้บอลถือด้วยเปล่าสีเขียวถือ
ถือไหม
โลกอีกแล้วมึงเบียร์ take สอง